ไปที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมที่นั่นเนี่ยเขามีเทศกาลโลกของกว่าง
ครับ
อยากรู้แล้วว่าบรรยากาศงานจะน่าดูขนาดไหนนะคะที่จังหวัดน่านเปิดงานเทศกาลโลกของกว่างนักสู้แห่งขุนเขาและงานของดีอำเภอปัวประจำปี 2568 ค่ะ ที่สถานีขนส่งรถโดยสารอำเภอปัวจังหวัดน่านนางวิไลวานบุดาสารองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิดงานเทศกาลโลกของกว่างนักสู้แห่งขุนเขาประจำปี 2568 โดยมีนายอำเภอปัวพร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานภาคราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำหมู่บ้านต่างๆของอำเภอปัวร่วมงานค่ะเพื่อแสดงออกถึงวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของชาวอำเภอปัวให้คงอยู่สืบไปเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีของท้องถิ่น
ภายในงานครับมีการประกวดขบวนแห่จากหมู่บ้านต่างๆ การละเล่นพื้นบ้านและวิถีชีวิตของชนเผ่า การชนกวาง การประกวดกวาง การประกวดร้องเพลง การประกวดธิดากวาง การเดินแฟชั่น และการจัดจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน การจำหน่ายสินค้าราคาถูก และการแสดงคอนเสิร์ตทุกค่ำคืนด้วย โดยงานดังกล่าวครับจะจัดไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ และหลังเสร็จสิ้นงานจะมีการปล่อยกวางกลับคืนสู่ป่า เพื่อเป็นการให้กวางได้ขยายพันธุ์ต่อไปครับ